แบบไหนก็ได้
Okay.
โอ้เพราะว่าตื่นโอ้ตื่นเต้นมากเลยนะ
ไม่กลัว
ยินดีครับยินดีนะสำหรับรอบนี้ยินดี
ถ้าไม่ไหวทำมือกากบาทค้างไว้นะฮะ
ถ้าไม่ไหวทำมือกากบาทค้างไว้นะครับ ไป
พร้อมเตรียมตัวครับ
พร้อมเตรียมตัว
ร่วมสู้กันสามนาทีนะครับถ้าไม่ไหวทำมือกากบาทค้างไว้นะครับ ใช้เวลาเบรกจอดหนึ่งนาทีนะฮะ
โอ้ ไม่ไหวละ โอ้เหนื่อย โอ้ โอ้ เจ้าวัก